นายปัญญาโสรธาตุนายจำเนียนแก้วใสนะครับนี่ขายบัตรประตูที่สองประตูที่หนึ่งขายบัตรคู่นายวิชาญสุวรรณพัฒน์หลักสนองมือให้นายนรงค์เพ็งแจ่มนะครับตัวนี้คือเก็บบัตรหน้าประตูประตูที่สองตัวนี้ก็ขอให้ท่านได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวออกมาเลยนะครับกินข้าวกินน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวมา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่วัดขุมคำ ตำบลบุสูง อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
เตรียมความพร้อมหาไปสอบไปฉายมานำนะครับตัวนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อลูกแม่ป้าน้องเราผู้แต่ผู้สาวน้องลงยศทุกคนทุกท่านที่ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ระวังไปเรียนที่ว่านั่น
นี่คืองานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินครับพี่น้อง งานใหญ่งานใหญ่ <coughs>
มวย
ร้านค้าร้านขายเต็มวัดเลยพี่น้อง มีฮอดของเล่นเด็กน้อยครับ อาญะเลยครับคืนนี้ เป็นงานใหญ่นะครับ
ครับขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการการมวยนะครับ
อยู่วัด ขุมคำนะครับ
ไปที่เวทีมวย ที่ผมเล่นตอนนี้
มีรถแห่นำเด้อพี่น้อง
อาราคากรรมการมวย
วังเว้นนี่เล่นไปแล้วคันหนึ่งครับ น่าจะเหลืออีกคันหนึ่งนะครับ
เลือกเก้าอี้ ส่วนกรรมการมวยนะ จ้างทองทุ่งเกษม นะครับหลักสมชายอินบวน
นี่คือ
เหลืองสมยศ
บรรยากาศสดๆ อ้าว
สูงสามขึ้นทองมานียง
พ่อพระเอก
พัฒนกิจแก้วว่นอาพุทธวัฒน์
ฟิล์มนะครับ น้องฟิล์ม
สนารุ่น ศรีสนามาตอน
ฮะ
ชารุ่นศรี
แม่นอน นอนอยู่หลังเวที
ตัวนี้ก็ขอเชิญนะครับที่บริเวณสนามมวย
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
เรื่องโต๊ะเก้าอี้นะครับตอนนี้ผู้ซอย บอกว่าโต๊ะเก้าอี้ยังมีปัญหาอยู่การต้องขน
เอา เดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างไปข้างหน้าเวทีครับผม
เอ่อหันคิดซื้อๆบ่เฮ็ดเดี๋ยวบ่มีจบครับ คิดแล้วคิดเลยครับซอยกันมันจะสิจบอ่าว่าให้น้อยนะเพียงหลายนะครับ
สี่โมงแลงครับพี่น้อง
แต่ผมต้องเว่าหลายเพราะผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แต่อย่าว่ากันนะครับตัวนี้เขาแต่งตั้งให้มาเว้าก็ต้องเว้านะครับไปอย่างอื่นบ่ได้เขาให้เว้า
สาดเริ่ม ปูเต็มหน้าเวทีแล้วครับ
ปลาปลาแล้วหรือยังเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวสิลงไปข้างล่างนะครับแล้วหรือยังเดี๋ยวให้พี่เชียนลุยต่อนะครับพี่เชียนว่าไป
โดมน้อยหน้ามนคนลำเพลินนะครับ แม่โดมนะครับเสือแดงๆ
เดี๋ยวแจ้งเรื่องรถให้พนักงาน
เพิ่นกำลังกางเต็นท์ให้ลูกค้าอยู่นะครับ
แต่มาซึ่งตอนนี้มียังเพิ่มเติมบ่ล่ะ
อาจจะมีเสียง
ที่ที่มีเลยเนาะอาจารย์ละมาคุยกับพี่กับน้องเนี่ย
รบกวนนะครับ จากหอกระจายข่าวทางคณะกรรมการเพิ่นนะครับกำลังประกาศ มาตรการต่างๆนะครับ
ครับ ครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องในเรื่องของรถล่านะครับ การจัดงานเดือนนี้นะครับ
ตอนนี้เวทีก็คืบหน้าไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง
ค่อนข้างที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องซึ่งพ่อค้าแม่ขายตลอดจนน้องนุ่งเยาวชนและก็คนมาเที่ยวงานนะครับว่าอยากให้เที่ยวแบบมีความสุขนะครับโดยเฉพาะปีนี้นะครับเราได้รับความสนับสนุนนะครับจาก
คืนนี้นะครับอยู่ที่วัด บ้านขุมคำตำบลบุสูง
หน่วยงานความมั่นคงหล หลายหน่วยนะครับบ่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ
อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นะครับสหนะครับตลอดจนชุดทรบรักษาความปลอดภัย
เชิญชวนพี่น้องมากันหลายๆครับผมมีเก็บบัตรเด้อพี่น้อง
ร้อยกว่าชีวิตนะครับที่เฮาได้ปูพรมนะครับต้องใช้คำว่าปูพรมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเอาเป็นว่าคันพี่น้องนะครับ
เก็บบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มาเที่ยวงานให้สบายใจเลยคันเป็นบ้านของข้ามนะครับ
ถ้าบ่ผิดพลาดเด้ครับผมได้ยินเพิ่นประกาศเมื่อกี้นะครับ
เฮาพร้อมสิดูแลความปลอดภัยของพี่น้องให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
เริ่มเก็บบัตรประมาณห้าโมงแลงครับผม
เพื่อให้พี่น้องได้เที่ยวงานให้ม่วน
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการอ้อมสังกะสีนะครับก็ขอบคุณนะครับทีมงานสังกะสีด้านนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์
ที่วัดบ้านผมค่ำนะครับ
แล้วก็ในตรงประตูนะครับในการเก็บบัตรทั้งสองจุดนอกจากจะมีระบบรักษาความปลอดภัยบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสแกน
พาพี่น้องย่างเข้าหลังเวที
เครื่องสแกนตรวจค้นอาวุธนะครับรวมถึงกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะบันทึกนะครับ พี่น้องที่เขามาเขาออกงานทั้งหมดนะครับก็จะมีข้อมูลของทุกคนนะครับว่าใครมาโหลดงานแน่ นะครับบันทึกไว้ทุกคนเลยของคณะหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ถ้าสิเว้าหลายก็สิบ่คือครับมันมี
นะครับ ต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เสียงมาแทรกเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะบ่รู้เรื่องครับอ่ะพ้อกันคลิป
ปีที่แล้วมาสร้าง